ทักทายบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับเนาะมาเบิ่งวิถีชีวิต คนอีสานแถวๆอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ แล้วจากเข้ากันนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกยาส่งโรงงานนะครับเนาะแต่ว่าการทำยานะโอ้ยหลายขั้นตอนดีพี่น้องเอ้ย ในสิกาเนาะครับเนาะในความสีงามซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเที่ยวหดเปอร์เซ็นต์ บางก็บ่ขึ้น บงก็หลาย พองามกันนี่แหละครับลกมาปลูกเป็นแถวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่แถวอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดแถวอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการปลูกยาส่งโรงงานนะครับเนาะ เบิ่งวิธีขั้นตอนในการปลูกของเพิ่นครับจะปลูกเป็นแถวแบบนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าการเฮ็ดยาโอ้ยหลายขั้นตอนลีพี่ครับพี่น้องเอ้ย หลายๆครอบครัวก็เศร้า หลายๆครอบครัวก็ยังทำอยู่นะครับเนาะบางครอบครัวก็ ก็อาศัยการปลูกยานี่แหละครับส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือหลายๆครอบครัวเพิ่นก็เศร้านะครับเนาะเพราะว่าลูกเต้าเฮ็ดการเฮ็ดงาน พ่อแม่เพิ่นก็เศร้าเพราะว่าการเฮ็ดยาเนี่ยโอ้มันหลายขั้นตอนนี้พี่น้องเอ้ย ไหนจะมาปลูกด้วยครับอันนี้ไหนก็เที่ยวหดด้วยกันครับหดจนว่ามันงามหมดแล้วครับ ถ้าบ่หดต้นยาก็ตายพอมันงามแล้วก็ มาฉีดยาฆ่าแมลงป้องกันหนอนนะครับป้องกันเพลี้ย แต่น้อยแถวๆนี้ก็จะเขียวขจีไปด้วยป่ายาแหละครับ แต่ก็น้อยครับในหมู่บ้านก็ปลูกบ่หลายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นจะเซาหมดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิตคนอีสานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอศรีสมเด็จก็ยัง เอาอาชีพในการเฮ็ดยาแล้วจากการทำไร่ทำนาล่ะพี่น้องเอ้ยอาชีพเสริมนะครับเนาะ บางครอบครัวก็ยังสู้ต่อไปล่ะครับ เป็นกำลังเริ่มจะปลูกนะครับเนาะ กว่าจะได้ไปส่งโรงงานพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับประมาณเดือนมีนาของปีหกแปดพุ่นล่ะครับ อันนี้เพิ่งปลูกนะครับเนาะเพิ่งเริ่มเพิ่งปลูกล่ะพี่น้อง กว่าจะแล้วก็หลังปีใหม่เพิ่นล่ะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งก็มัวแต่ปลูกนะครับเนาะ อาชีพเสริมหลังจากทำไร่ทำนาล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาวไร่ยาสูบอำเภอเมืองอำเภอศรีสมเด็จกับอีกหลายๆอำเภอที่เพิ่นก็ยังเอาการปลูกยาเป็นอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนานะครับเนาะ อย่างใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับ สู้ๆครับผม เป็นกำลังปลูกนะครับเนาะตั้งแต่แถวนี้ได้เขียวขจีไปด้วย ต้นยานะครับ หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ยมาปลูกแล้วก็มาหด กว่ามันจะงามอีกก็มาเก็บอีกพี่น้องเอ้ยเก็บแล้วไปนั่งเสียบอีกพี่น้องนั่งเสียบก็เอาไปตากแดด ถ้าฝนดีก็เที่ยวได้ขนยาเข้า ถ้าบ่ขนเข้ามันก็เปียกยาก็เปียกมันก็บ่มีคุณภาพเขาก็บ่ซื้ออีกล่ะพี่น้อง หลายขั้นตอนนี้ลีพี่น้องไอ้กว่าจะได้ไปส่งโรงงานนะครับเนาะ ได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ยาสูบสุผู้สุคนล่ะครับ สู้ๆเด้อครับพี่น้องทุกท่านนะครับ